ในข้อที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าให้ i คูณ i แปลว่าอันเนี้ยเป็นอะไรนะ เป็นจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มทั้งคู่เนาะโดยที่ทำไมนะ ให้ i แทนด้วยเซตจำนวนเต็มเขาถามอะไรโดเมนกับ range โอเคแสดงว่าอันเนี้ยเราจะใช้เป็นอะไรหรือว่า y ในก้อน x อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคำตอบพี่คือไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่แต่ทำไปเป็นแนว guide guideline ไปก่อนได้นะก็คือหลักการทำอ่ะถ้าเราใช้อย่างนี้ก่อนได้นะหรือเราก็ไปหักออกได้นะครับอ่ะถ้ามองเป็น r กับ r ก่อนนะอ่ะเพราะฉะนั้นได้ y ในก้อน x ปะ
อืม
y ในก้อน x แล้วคำถามที่หนึ่งพี่ถามมี root ไหมไม่มีมีเศษส่วนไหมมี
อืม
ส่วนต้องเป็นอะไรนะ
ไม่เท่ากับศูนย์
อือฮึลองคิดก่อนมีเศษส่วนส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าเป็นไปได้ไหม x กำลังสองไม่เท่ากับลบหนึ่งเกิดขึ้นไหมไม่มีทางเกิดขึ้นได้แสดงว่าโดเมนของพี่เป็น r ซึ่ง r ในที่นี้ก็คือจำนวนเต็มทั้งหมดครับ
อ่า ครับ
ทันไหมทันนะ
ทันครับ
อ่ะไอไอแบบเนี้ยอันเนี้ยอ่ะเอามาไกด์ได้เอามา adapt ได้ต่อมาแปลว่าโอ้โหเลขแม่งทุกตัวเลยว่ะแสดงว่าไอไอเลนอ่ะก็น่าจะต้องเป็นเลขจำนวนเต็มทุกตัวยกเว้นบางตัวแน่ๆเพราะว่ามันลบกันเนาะมันจะเหลือแค่จำนวนสมาชิกบางตัวโอเคครับงั้นแสดงว่าพี่จิวก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าหน้าตาออกมาที่ได้ออกมานะจะต้องเป็นยังไงหรือถ้าสมมุติแม่งคิดออกมาไม่รอดเดี๋ยวเราอาจจะต้องเดาเลขแล้วนะครับอ่าแต่อันนี้พี่ลองคิดหยาบๆก่อนถ้า x ในก้อน y เราได้ว่าอะไรคูณไขว้ขึ้นเนาะสิ่งที่พี่ได้ได้ไปอะไร x กำลังสอง y บวก y ปะเท่าสอง x กำลังสองลบแปดสิ่งที่พี่จิวได้ต้องการ x ครับย้ายไปครับ x กำลังสอง y ลบอะไรนะสอง x กำลังสองเท่ากับอะไรนะลบ y ลบแปดปะสิ่งที่พี่ได้พี่ดึงตัวร่วมครับปรากฏว่าได้ x กำลังสองเท่ากับอะไรนะลบแปดลบ y แล้วก็ y ลบสองปะ
อืมฮึ
อ่ะ ถูกต้องนะหลังจากนั้นพี่จิวทำไงต่ออันนี้กำลังแสดงว่าอันนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ส่วนฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันแสดงว่าแต่ก้อนนี้ต้องเป็นเลยนะมากกว่าศูนย์เฉยๆเพราะว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์แต่ก้อนบนจับเท่ากับศูนย์แทนแปลว่าพี่จิวได้ละลบ
ครับ ลบศูนย์
y ลบแปดเท่ากับศูนย์แปลว่าอะไรแปดเท่ากับลบ y ปะอ่ะฮะเอ้ยลบแปดเท่ากับ y โอเคแกะอีกก้อนหนึ่งอันนี้ต้องเป็นอะไรนะ y ลบสองมากกว่าเท่าเอ่อต้องเป็นมากกว่าศูนย์ถูกไหมอ่ามากกว่าศูนย์ก็พี่ได้เป็นอะไรอ่ะแป๊บนึงนะจริงๆมันควรจะต้องดึงลบออกก่อนแต่ไม่เป็นไรอันนี้จับเท่ากับศูนย์แปลว่า y ได้อะไรนะไม่เท่ากับสองป่ะ
อือฮึ
ไม่เท่ากับสองอันนี้ต้องเขียนว่าไม่เท่ากับศูนย์เนาะอ่าโอเคครับอ่ะหลังจากนั้นเรามาทำอะไรกันวาดเส้นจำนวนลบลบแปดกับสองโดยที่ข้างบนอ่ะเป็นเลขลบแปดได้เป็นเลขลบแปดได้เป็นทึบส่วนนี้เป็นโป่งทันปะแต่
ทันครับ
แต่ดูที่หน้า x หน้า y เนื่องจากว่ามันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์พี่จิวได้ว่าหน้า x หน้า y เป็นอะไรตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกกลายเป็นลบบวกแล้วก็ลบก่อน ทันไหม หลังจากนั้นแล้วไงต่อ
อือฮึ
หลังจากนั้นพี่จิวได้ว่า เฮ้ย เลขที่ได้อะมันต้องอยู่ในช่วงไหน มากกว่าเท่ากับศูนย์แปลว่าเอาช่วงบวก แสดงว่าต้องมีเลขแค่ช่วงนี้ ลองดูว่าจริงเปล่า เดี๋ยวเราไปลองแทนก่อน ปรากฏว่าสมมติพี่เลือกเลขศูนย์ พี่เลือกเลขศูนย์ก่อน ลองไปคิด เอาแบบง่ายๆก่อนว่าเป็นการเช็คก่อนว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งซ้ายมันกำลังสองไม่มีทางที่จะติดลบอยู่แล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จูได้ออกมาก็คือ ลองศูนย์ก่อนนะ ได้เป็นลบแปดป่ะ ส่วนด้วยอะไร ลบสองป่ะ ตัดกันเหลือสี่ป่ะ ใช่นะชัดเจนนะ
ครับ
ถูกต้องนะ แสดงว่าคำตอบของพี่อะ range อะ พี่รู้แล้ว เลขอยู่แค่นี้ แล้วไปลบกับไอ้โดเมน แสดงว่าเมื่อกี้โดเมนพี่คิดผิด เพราะว่าโดเมนเรามองเป็น อาร์ อาร์ ซึ่งจริงๆอะ อันเนี้ยเราได้เลขแล้ว เลขของพี่อะ ไอ้ตัว range อะ มันจะมีอยู่แค่ประมาณนี้ แต่ว่าเลขพวกเนี้ย เดี๋ยวเราเอาไปแทนค่าต่อนะ ว่าอันไหนที่ใช้ได้บ้าง อย่างน้อยเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามีขอบเขตจำกัดละ งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปแทนค่าก่อน แสดงว่าพี่ได้ range ละ เดี๋ยวพี่กลับมาแทนค่าใหม่ แทนค่า range เพราะว่ามันต้องเป็น i คูณ i ทั้งคู่นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า y เท่ากับอะไรบ้าง ลบแปดปะ ลบเจ็ดปะ พี่นั่งไล่เลย ไม่ได้เยอะละ ลบหก ลบห้า ลบสี่ปะ ลบสาม ต่อไป ลบสองปะ ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ปะ แล้วก็หนึ่งปะ y เป็นสองไม่คิดนะ y เป็นสองไม่คิดนะ เพราะว่าไม่มี อ่ะ แปลว่าพี่มีเลขตามนี้ แค่นี้เอง นิดเดียวเอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนที่มันใช้ได้จริงๆบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาหักล้างกันต่ออีกทีหนึ่ง แสดงว่าจัดในรูปแบบ y เท่ากับ ซึ่งเขาจัดมายัง จัดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองแทนค่าครับ y เท่ากับเลยนะ สอง x กำลังสองลบแปดส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปคิดเลขต่อครับ เพราะฉะนั้นพี่แทนเลย หรือใครจะดึงตัวร่วมมาก่อนก็ได้นะ ใครจะดึงตัวร่วมก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมาคูณจะได้คิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นเลยนะ x กำลังสองลบสี่ป่ะ ได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง อ่ะ ถ้าคิดไม่ถนัดอีกก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ ลบกับ เอ่อ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่าพี่ว่าแค่นี้น่าจะได้แล้วมั้ง เพียงพอแล้วนะ อ่ะ เริ่มนะ ตัวแรกก่อน เอาลบแปดเนาะ แปดแปดได้อะไร อ่ะ ลองทดก่อนก็ได้ หกสิบสี่ป่ะ เป็นเท่าไหร่ หกสิบป่ะ พิงได้เป็นหกสิบห้า
อืม
ตัดได้ไหม ถ้าอย่างเงี้ยชัดแล้ว ไม่ลงตัว อันนี้ตัดทิ้งได้เลย เพราะว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มนะ ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ เอ้ย ขอโทษ เอ่อ สิ่งที่หนูได้มันเป็นเลนส์ ต้องไปหาโดเมน โดเมนคือค่า x ต้องจัดในรูปแบบ x เท่ากับ ต้องจัดในรูปแบบ x เท่ากับ เออ พี่แทนค่าผิดฟัง x เท่ากับของหนูมีอะไรบ้างวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ต้องเป็นจำนวนเต็ม โอเค แป๊บนึง พี่ก็แทนเพลินเลย x กำลังสองเท่ากับอะไรนะ ลบ y อ่าพี่เขียนอย่างนี้แล้วกัน y บวกแปดแล้วกันอ่ะ แล้วก็ส่วนด้วย y ลบสองอย่างนี้ตามทันนะ อ่ะคราวนี้
ค่ะ
พิงได้ว่าอันนี้ได้ไปไหนลบแปดได้ศูนย์ปะศูนย์หารอะไรก็ได้ศูนย์แสดงว่า x ที่ได้ละคือศูนย์ปะ
ไม่ได้
ถูกไหมอันนี้ใช้ได้นะ
อืมครับ
แสดงว่า x ศูนย์ y ได้ อ่าลบแปดต่อไปลบเจ็ดได้ไหมลองดูก่อน ถ้าติดเสร็จ
ลบเจ็ดไม่ได้
เพราะฉะนั้นหนูจะได้เป็นลบหนึ่งส่วนด้วยลบเก้า ซึ่งผิดไม่ได้แป๊บนึงนะพี่เขียนเป็นกาบาทผิดก่อน โอเคครับ ต่อไปแล้วไงต่อ ลบหกได้ไหม เหลือลบสองปะ กับลบแปดปะก็ไม่ได้ปะติดเศษส่วน
อืม
อ่ะต่อไปส่วนเป็นเจ็ดอันนี้ก็ไม่ได้เนาะต่อไปสี่ได้เป็น ลบสี่ ส่วนลบหกปะ ก็ไม่ได้อีกถูกไหม อ่ะค่อยๆไล่ไปต่อมีอะไรอีกพี่เขียนตรงนี้ก่อนไฮไลท์ไฮไลท์ตรงนี้ก่อนโอเคครับต่อไปเป็น ลบสามได้เป็น ห้าปะลบห้าส่วนด้วยอะไรลบห้าปะได้หนึ่งปะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งอันนี้ใช้ได้นะหนึ่งเก็บไป
อืม
โอเคหนูต้องนั่งไล่เลขอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น r คูณ r เราคิดแบบ r คูณ r มีโอกาสพลาดได้เยอะมากต่อไปลบสองครับ ลบสองได้เป็นลบหกปะ ส่วนด้วยลบสี่ไหมตัดได้ปะไม่ได้เนาะ ลบหนึ่งอันนี้ไม่น่าได้ละเพราะว่าส่วนเป็นลบสามอันนี้ได้เป็นเจ็ดปะ ลบเจ็ดอันนี้ก็ไม่ได้ต่อไปศูนย์นะ ลบแปดส่วนด้วยลบสองปะได้สี่ปะ แสดงว่านี้ใช้ได้นะ และสุดท้ายได้ไปแล้วนะ y เป็นหนึ่งได้ไหม หนึ่งได้ปะหนึ่งก็น่าจะได้มั้งได้เป็นเก้าปะลบเก้าส่วนด้วยอะไรลบหนึ่งปะเอ้ยลบ ลบสามปะเอ้ยไม่ดิลบหนึ่งดิ ได้เป็นเก้าปะ อ่ะแปลว่าใช้ได้แค่สี่ตัวครับเอ่อพิง มันจะเสียเวลาหานิดนึง เสร็จไหม เดี๋ยวรอก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
แต่แต่อย่าเพิ่งนะพี่อธิบายต่อนะไอ้ที่หนูทำอยู่ตรงนี้นี่คือพี่จิวได้เป็น x กำลังสองนะลูก ไอ้ที่ x กำลังสองอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้เราคิดเป็น x กำลังสองอยู่นะ
อืม
แสดงว่า x ของพี่ต้องเป็นอะไรบวกลบหนึ่งนะ x ของพี่ต้องเป็นอะไรบวกลบสองนะ x ของพี่ต้องเป็นบวกลบสามนะเพราะเราคิดตอนแรกเป็นกำลังสองอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดรูปก่อน
ครับ
เสร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ อ่ะฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นพี่เอามาตอบคำถามต่อ อันนี้อันนี้หนูทำได้ไหมตอนเอ้ยไอพิงพิงตอบหนูตอบเท่าไหร่ตอนแรก
หนูตอบสี่
หนูได้ทำ สี่ตัวนะ
อืม
แล้วหนูทำแบบไหน หนูนั่งไล่ปะ
หนูไล่แต่หนูไล่
ไล่จับเลย
เอกอะ อืม
โอเคทำอย่างนั้นก็ได้ไม่ผิด แต่ของพี่มันจะมีเขาเรียกเป็นระบบนิดนึงตรงที่ว่าตอนแรกมองเป็น R คูณ R ก่อน ซึ่งเรารู้แล้วแหละเราเป็นตัวหลอก เพราะว่าเราวิเคราะห์แล้ว choice มันโชคดีไม่มี infinity อ่ะแต่เราใช้ได้ได้ได้คำตอบจาก range เนี่ยที่มันบีบมา เพราะฉะนั้นพี่เขียนก่อน domain ลบ range เนาะ เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นอะไรบ้างนะ domain คือค่า x เนาะ มีอะไรบ้างนะศูนย์บวกลบหนึ่งเนาะ บวกลบสองบวกลบสามป่ะ อ่ะลบกับ
อืม
ลบกับอะไรนะศูนย์หนึ่งลบสามแปดโอเคครับศูนย์หนึ่งลบสามแล้วก็ลบแปดแป๊บนึงนะ พี่เขียนก่อนนะศูนย์หนึ่งลบสามแล้วก็ลบแปดโอเคครับ สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือตามนี้ โอเค หลังจากนั้นแล้วไงต่อ มีอะไรตัดได้ โดเมนใช่ไหมศูนย์ตัดหนึ่งตัดไปหนึ่งตัวเนาะ โอเค แล้วก็ลบสามตัดไปอีกหนึ่งตัว เหลือ เหลือแค่ก้อนหน้าเนาะ ดูที่ก้อนหน้า เหลือลบหนึ่งปะบวกลบสองแล้วก็สามปะกี่ตัว
อืม
สี่ตัว อ่ะ หนูก็จะไล่ได้ดีกว่า อ่ะอันนี้พี่ไล่ได้ดีกว่าเรา โอเค อ่ะลอง